เรียกฉันมาปุบปับนี่มีอะไร
ฉันอยากชวนเธอมาลงทุนใน Next Innovation
แม่เธอเคยมาพูดกับฉันเรื่องนี้แล้ว เธอมีอะไรน่าสนใจมากกว่าผลตอบแทนไหมล่ะ เธอก็รู้ทุกวันเนี้ยฉันมีเงินมากพอจนแทบจะใช้ไม่ทันอยู่แล้ว
มี เธอจะได้ใกล้ชิดกับวิกิต
เดี๋ยวนะ
เอ้า นี่คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้นะ การได้ร่วมงานกันอย่างใกล้ชิด อาจจะช่วยให้วิกิตรู้สึกชื่นชมเธอมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้
ก็น่าสนใจ แต่ว่าเขาจะเก็ตฉันขึ้นจริงเหรอ
ฉันจะช่วยเต็มที่ ถ้าเธอช่วยฉัน
นี่สรุปเธอตั้งใจจะช่วยฉัน หรือว่าจะทำเพื่อตัวเอง สรุปแล้วตัวตนที่แท้จริงของเธอเป็นยังไงกันนะ เป็นพี่ชานนท์พี่ชายที่แสนดีสุดจะรักน้อง หรือว่าเป็นชานนท์ที่จ้องแต่จะหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง
พี่น้องก็ส่วนพี่น้อง ทำงานก็คือทำงาน อะไรที่ฉันต้องทำเพื่อตัวเอง ฉันก็ต้องทำบ้าง ทุกคนจะต้องเห็นสักวันหนึ่ง ว่าฉันทำได้มากกว่าที่วิกิตทำ
คุณวีไหวไหมคะ โอเค โอเคนะคะ
เก่งนี่หนุ่ม <laughs> นายได้ใจลุงไปละ มีดีลอะไรดีๆก็บอกมาก็แล้วกัน
คืออย่างนี้ค่ะ
แต่บอกไว้ก่อนนะ ลุงมีประกันเกือบครบทุกเจ้าแล้วนะ
คะ
ฮะ
อ้าว ก็มาไล่ขายประกันคนแก่ไม่ใช่เหรอ ที่ฉันยอมให้คุยด้วยนะ เพราะว่าเห็นว่าพ่อหนุ่มเนี่ย ทุ่มเทที่สุดเท่าที่ฉันเคยพบมานั่นแหละ
อ๋ออ๋อไม่ค่ะ พวกเราไม่ได้มาขายประกันนะคะ พวกเรามาชวนคุณลุงร่วมลงทุนด้วยกันค่ะ
เออ ก็นั่นแหละ ขายประกัน พูดสวยหรูไปได้
อ่ะ เดี๋ยวนะคะ พวกเรามาชวนคุณลุงร่วมลงทุนแอปพลิเคชันด้วยกันนะคะ เป็นยูนิคอร์นนะคะ
อะไร ฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้แป๊บนึงครับ ลุงน้อย ฉายานี่คือบิ๊กน้อยป่ะครับ
เฮ้ย ฉันคือลุงน้อยซอยผักสด อะไร
ไม่ไม่เป็นไรค่ะคุณวี ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคืนนี้ฉันรีบช่วยหาข้อมูลเลยนะคะ
นี่สรุปจะขายหรือเปล่าเนี่ย
เพราะฉันทำได้แค่มองแต่ก็ไม่เห็น